สวัสดีครับทุกทุกท่าน กำลังอยู่กับอ้ายแดงครับผม พามากินหมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะมื้อนี้ครับผม น้ำซุป ผัก หมู เตา สวัสดีครับ กินหมูกระทะ หมูกระทะ นั่งทางใดเนาะบัดนี้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเอาผักเข้าไปข้างใน
นั่งทางนี้ค่อยมีตั่ง หาตั่งก่อน ได้ตั่งนั่งแล้ว ขาก็บ่ทันได้เซาเจ็บดีอยู่พี่น้องเอ้ย ยังเจ็บขาอยู่ ว่ามันฝนสิตก มืดมาอีกแล้ว ตะเขียบ
นี่มันก็
ตะเขียบ โอ้ย น้ำมันคือแห้งแท้ หรือว่าใส่ผักหลายโพด ไหม้ก่อนสุกแล้วเนี่ย
ครับที่หลัง ลงมาใส่หลายโตแต่จาน โอ้ย
หนาวเลยเด้เนี่ย
หันปากเขาอยู่เนี่ย ทางจะหมด
หันปากเตาใส่ลมด้วยนะ มันก็แห้งบัดทั่วครับ
หันเนี่ย
หึมหึมหึมขึ้นมาสิ ไปไป
นั่งไหน มันก็ลงมากิน
ไปเด้อ
เดือดถึงน้ำให้มีเรื่อง
เอ้ย มาเด้อพี่น้องป้องปาย อยู่ไกลอยู่ไกล มาอยู่มากินมาแซ่บมานัวนำกัน ไปไสบ่ได้ เก้ามื้อเต็มๆ แล้วพี่น้องเอ้ย เจ็บขา มาเด้อครับ บ่าวมี กินอยู่บ่หมูกระทะ ไม่ได้กินแต่หนู ว่าสิไปเล่นนำสงกรานต์กะ คือสิเอาไว้เป็นโอกาสหน้าพุ้นล่ะเนาะครับ เจ็บขา
ชิมก่อนนะ ชิมไหม สุกยัง
ชิมเบิ่ง จู อ่ำ แซ่บบ่ ตากะไปไส กินกันสามคนแฉนๆ นี่บ่เดี๋ยวนี้ เอ้า สามคนแฉนๆ ก็สามคนแฉนๆ
ตามมากินเขาแล้ว มันบ่เอิ่มเลย ผักหมูอร่อย
มา มาครับ มาอยู่มากินมาอยากหมูกระทะนำบ่าวแดง หมูกระทะของแท้เด้อ ท่ามกลางบรรยากาศคือฝนสิตกนี่ แต่มันยังบ่ทันได้ตก มันตกไปแล้วรอบหนึ่งมื้อเช้า ถนนยังเปียกๆ อยู่
ไอ้ที่มึงเนี่ย
ซิมมึงจะค่ำกันนะ บ่ทันได้สุก เดี๋ยวมันสิเป็นโพง เอาผักขึ้นแล้วมันสิเละเด้ออาจารย์
เอาหน่อยว่ะ กินโดน เป็นงานนี้อยากกินหมูกระทะด้วย ไปกินร้านก็อยากจานบ่ได้กินนำ กินร้านนี้กินร้านนี้
ปิดไปตรงนั้นเด้อ
ซิมมึงจะค่ำกัน แซ่บ
น่า อยู่ไส เขามากินหมูกระทะ แม่ เปิดตู้นี้ด้วย ใส่จานนะ
นี่
เอาให้เขาดิ
นี่ นี่
เราต้องลากเตาอีก ก็เหมือนหม้อตำๆ นะ
เนาะ เตาสูง
แซ่บ บ่สูงดอก ส่ำเก่าหั่นล่ะ
อันนี้เตี้ยนะ นี่นะ เจ้าของนางกดอยู่ เดี๋ยวกัน
ป๊าบ นี่
โอเค นี่ก็พอแล้ว อันนี้มา อันนี้เอาจะใส่นี่จะได้อร่อยกว่าอีกจาน
ไก่เนาะ
สูง
ไก่
แซ่บ
มันเป็นหยัง
ผมอ่ะ ไก่
เออ เอานะมาค่ะ เออ เรียกได้นั่นน่ะ
เนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ไก่ครับ
งานยังพม่ามาถึง
ย่าง ย่าง ย่าง
ขยับเข้ามา
ผักเอาออก
น่า ตัวเราชอบกินผัก
กินผักดีกว่า
เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวแดงขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับผม เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแดงแหน่เด้อครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม บายบาย ปูนปูน แซ่บ หมูกระทะ
ไม่มีเก้าอี้แล้ว เราจะไปนั่ง
อืม